บัตร Jitta Card มาแล้ว รูดแตะจ่ายที่ไหนก็ได้ทั่วโลก เพิ่มช่องทางการออม ให้ไปลงทุนได้มากยิ่งขึ้น ให้คุณเต็มที่กับไลฟ์สไตล์ สะดวกทุกการใช้จ่าย ไม่ใช่แค่ออนไลน์ แต่ออฟไลน์ก็ทำได้ ด้วย Physical Card บัตรสุดเฟี้ยว เอาไว้รูดแตะจ่ายก็ง่ายง่ายๆได้ทั้งร้านค้าในประเทศและต่างประเทศ เพิ่มความสะดวกในการใช้จ่าย แถมยังได้ออมเงินไปลงทุนอีกด้วย
ขั้นตอนรีเควสบัตรก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่กดรีเควสบัตรผ่านแอป Jitta Card หลังเปิดบัญชีเสร็จแล้ว รอรับบัตรภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วันทำการ เพียงเท่านี้ก็สามารถรูดแตะจ่ายได้ทั่วโลก ไม่มีค่าธรรมเนียมอัตราแลกเปลี่ยน และค่าธรรมเนียมรายปี มีแค่ค่าธรรมเนียมออกบัตร สองร้อย บาทต่อครั้ง เมื่อได้บัตรแล้วก็แค่กดเปิดใช้งาน Physicial Card ในแอป กรอกรายละเอียดและกดยืนยัน แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ เมื่อเปิดใช้งาน Physical Card เรียบร้อยแล้ว เลขบัตร Virtual Card เดิมก็จะถูกเปลี่ยนให้ตรงกับเลขบัตร Physical Card เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้ใช้ Jitta Card สมัครฟรีได้เลยที่เว็บ Jitta Card ดอท คอม ค่ะ